พร้อมแล้วเนาะครับนิมนต์ ปัจจัย วาจกทั้งห้านี้จะกำหนดได้แม่นยำต้องอา ปัจจัยประกอบปัจจัยนั้นแบ่งเป็นห้าหมวดตามวาจกดังนี้ปัจจัย ตัววาจกสิบตัวคืออาเอยะโน นานาหาโอเนนายาปัจจัยสิบตัวนี้แบ่งลงในหมวด หมวดตามที่กล่าวแล้วในกรรมวาจกลงยาปัจจัยกับทั้งอีอาคมนายามีโลเป็นอี เช่นปัจจิยเตสีวิยเตเป็นต้นในภาวะวาจกลงยาปัจจัยและเตวัฏมานามีลม ยะเตเท่านั้นเช่นปุยเต มาลายเตเป็นต้น ในเหตุกตุวาจกลงปัจจัยสี่ตัวคือเน นายานาเป นาปะ เช่นปาเจติปาจายติปาจาเปติปาจาปายติและสิเพติสิบ ยติสิภาเปติสิภาปายติเป็นต้น ในเหตุกรรมวาจกลงปัจจัยสิบตัวนั้นโดยลงเหตุปัจจัยคือนาเปโดย ปัจจัยกับทั้งอีกอาคมนายาโดยมีรูปเป็นอาปิยะเช่นปาจาปิยะเต สิภาปิเตเป็นต้น ปัจจัยสำหรับประกอบกับธาตุอีกสามตัวคือขาชาสา ลงหลังธาตุเหล่านี้แปลออกสำเนียงว่าปาทนา คือผู้ชาคาสาหาระสุปาเช่น ผู้คติย่อมปรารถนาจะกินผู้ชาธาตุในความกินชิคัจฉติย่อมปรารถนาจะจะกินคาสาธาตุในความกินชิคิงสติย่อมปรารถนาจะนำ หาลาธาตุในความนำไป สัต
สุ
ย่อมปรารถนาจะฟังสูตร ในความฟังปิวาสติย่อมปรารถนาจะเดิมปาธาตุในความเดิมถ้าลงหลังธาตุนอกนี้แปลตามธรรมดาเช่นติกิจฉติย่อมเยียวยา กีตาธาตุในความเยียวยาเป็นต้น
ยังมี
ปัจจัยพวกหนึ่งสำหรับประกอบนามศัพท์ให้เป็นกิริยาศัพท์มีสองตัวคือ
อายะปิยะ
ถ้าลงหลังคุณนามแปลว่าประพฤติเช่นจิรายติประพฤติชาโยท่าโย มานามแปลว่าประพฤติเพียงดังเช่นปุติยติย่อมปาทะ บุตรปภาจายติย่อมประพฤติเพียงดังภูเขาเป็นต้น วาจกท่าที่ประกอบด้วยวิภัตการบทวาจานาบุรุษปัจจัยสำเร็จแล้วเรียกว่าวาจก
คำว่าวาจก
คือกิริยาศัพท์ที่บอกประธานจัดเป็นห้าวาจกตามชนิดแห่งตัวประธานดังนี้หนึ่งองค์กัน คือผู้ทำเองเป็นประธานของกิริยาใดกิริยานั้นเรียกว่าอัตตุวาจกกัตตุวาจกถ้าเป็นสกรรมธาตุมีองค์สามคือกัตตาหนึ่งกรรม กิริยาหนึ่งเช่นสูโธ โอทานังปัจจติพ่อครัวหุงอยู่ซึ่งข้าวสุกถ้าเป็นอกรรมธาตุมีองค์สองคือกัตตาหนึ่งกิริยาหนึ่งเช่นโสยติเขาไป
สององค์
กรรม สิ่งที่ถูกทำเรียกว่าวุตตกรรมะเป็นประธานของกิริยาใด กิริยานั้นเรียกว่ากรรม วาจกกรรมวาจกนั้นมีองค์สามคือ
อานาภิหิต กัตตา หนึ่งวุตตกรรมะห กิริยาหนึ่งเช่นสูเทนะโอทะโน
ปจิยเตข้าวสุกอันพ่อ
ครัวหุงอยู่
ใช้สกรรมธาตุอย่างเดียวสามองค์อาณาพิหิตากตาเป็นปัจ
ประธานของกิริยา
ใดกิริยานั้นเรียกว่าภาวะวาจกภาวะวาจกมีองค์สองคืออาณาพิหิตากัน
หนึ่งกิริยาหนึ่งเช่นเตนะปูยเต อันเขาเป็นอยู่ใน อากรรมธาตุอย่างเดียวสี่องค์เหตุกัต กัตตา คือนามนามผู้บังคับเป็นประธานของกิริยาใดกิริยานั้นเรียกว่าเหตุกัตตุวาจก เหตุกัตตุวาจก
เป็น
สกรรมธาตุมีองค์สี่คือ เหตุกัตตาหนึ่ง
กาลิตากรรมะหนึ่งกรรมะหนึ่งกิริยาหนึ่งเช่น
สามิ
โก สุทังโอทานังปาเจติ
นายยังครอบครัวให้หุงอยู่ซึ่งข้าวสุก
เป็นอากรรมธาตุมีองค์สามคือเหตุกัตตาหนึ่งกาลิตากรรมะหนึ่งกิริยาหนึ่งเช่นโลทะโกหาถิงมาเลติ
นาย
พรานยังช้างให้ตายอยู่ ห้าองค์เหตุกรรมะเช่น
สิ่งที่ถูกเขาใช้ให้ทำเป็นประธานของกิริยาใดกิริยานั้น
เรียกว่าเหตุกรรมวาจกเหตุกรรมวาจก
เป็น
กรรมธาตุมีองค์สี่คืออาณาพิหิตกัตตาหนึ่งกาลิตากรรมะหนึ่งเหตุกรรมะหนึ่งกิริยาหนึ่งเช่นสามีเก สุเทนะสุรังโอทานังปาเจปิยะเตข้าวสุกอัน ยังพ่อครัวให้หงอยู่ถ้าเป็นอากรรมธาตุมีองค์ คือ อานาปิหิตากตาหนึ่งเหตุกัมมะหนึ่งกิริ
ยาหนึ่ง
เช่นพุทเท
เทนะสัทธัมมัสสะ
พุทเทนะสัทธัมมปัจโชโตจาราปิยเตปฏิปันพงทั่วคือพระสัน
ธรรม
อันพระพุทธเจ้าให้พงอยู่ ไม่เป็นไรผิดบ้างถูกบ้าง